ซื้อรถไฟฟ้ามือสองคุ้มจริงหรือเปล่า และคันนี้น่าใช้ยังไง มาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกับ VOLVO XC40 Pure Electric มาเลยค่ะ คันนี้ดีไซน์พรีเมียมสุดๆ มาพร้อมไฟหน้าแบบ Thor Hammer เอกลักษณ์ของ Volvo และที่พิเศษสุดๆ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าสามารถวางของได้
เพราะคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พลังงานถึง 408 แรงม้า 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 4.9 วินาทีเท่านั้น เร็วกว่ารถสปอร์ตบางคันอีกนะ
โอ้ยแล้วชาร์จไฟเต็มทีนึงอ่ะ วิ่งได้กี่กิโล
จะบอกนะคะว่าคันนี้แบตเตอรี่ 78 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็มอ่ะวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตรเลยนะ
โอ้โห อย่างนี้ก็ขับไปหัวหินได้สบายๆเลยดิ
ใช่ ถือว่าชาร์จเต็มเนี่ยวิ่งได้แบบเยอะมากๆเลย
แบตเตอรี่ใช้งานได้เยอะขนาดนี้ ภายในจะสวยขนาดไหน มาค่ะ เดี๋ยวป๊อปพาไปชมกัน โหแก ภายในโคตรพรีเมียม แถมเบาะนะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้อีกด้วยดูดิ
คันนี้ไม่ใช่แค่สวยนะ มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำนะ ใช้ Google Built-in ได้ แล้วก็ใช้ Google Assistant ได้เลย
ไหนขอลองหน่อยดิ Hey open the Spotify.
Sure. Asking Spotify to play Equal Greece.
โอ้ my god เล่นแล้วนี่
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
อย่างล้ำอ่ะ เท่านั้นยังไม่พอ หลังคาซันรูฟแบบระบบ touch screen นะจ๊ะนี่เลยปื๊ดหนึ่งก็คือปิดได้เลยนะคะแค่รูดระบบ touch screen คือล้ำมากๆเลยคันนี้
ไหนอ่ะ เฮ้ย เลิศอ่ะ ดีอ่ะ เลิศอ่ะ
นอกจากนี้นะยังมีจอ 9 นิ้วระบบ touch screen รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะ
จริงเหรอ
และยังไม่หมดที่เด็ดที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรอ่ะ
คันนี้เครื่องเสียง Harman Kardon Premium Sound System
โห
ระบบคือแบบคอนเสิร์ตเลยอะที่เราเปิดเมื่อกี้
เออเสียงเหมือนคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
ใช่ คือแบบดังตึ้มมาก สนุกแน่ๆ นั่งคันนี้
กล้องชัดเวอร์ขนาดนี้ แถมถอยจอดง่ายอีก โอ้โห สะดวกขนาดนี้แทบไม่ต้องขับเองเลย เป็นไงบ้างทุกคนกับ VOLVO XC40 Pure Electric 2022 คันนี้สุดยอดไปเลยใช่ไหม
แรงขับสนุกเทคโนโลยีล้ำแถมความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 1,399,000 บาท จะบอกว่าป้ายแดงอ่ะราคาถึง 2,590,000 บาทเลยนะ
โห ใครที่อยากสัมผัสคันจริง สามารถเข้ามาได้ที่ Car Butler นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
และฝากช่องทาง TikTok ของเราไว้ด้วยนะคะ ต้นหลิว .ยุทธค่ะ
ป๊อป .CarButler ค่ะ และอย่าลืมมา follow กันนะคะ